ส่วนป้องกันประเทศันถึงดาดป้านของคลินี้จะเป็นห้านอาหารเนาะสบายดีสบายดีทักทายสบายดีทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่เอามาถ่ายเนาะจากบ้านานะดอนประหลัมาหาลูกเนาะจากคลิปนี้เราจะไปดงโจกเนาะไปหาบ้านท่านหลวงเนาะอีกเส้นทางหนึ่งเนาะ ก็คือเส้นทางเลขที่13เนาะตอนนี้เรายังอยูอ่เส้นทางคนโดยกเนาะขี่ลงไปมันจบอยู่ทีแยกไฟแดงตอนหนู่มนะหรือว่ากิโลต่ายใต้น,นั่นเะองนะเราสีาพัดคนขี่พับสม,มรภัทต์ตั้งแต่ไฟแดงโตเน่เนาะไปหาบ้านท่านหลวงเนาะหรือว่าถานนเลขที่13เนาไปดูแต่ลบรรยากาศเป็นยังไงติดตามชมกันเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นอีกเกณฑหนึ่งเนาะเขาขี่ลงมาครั นเพราะว่ามีช่วงฝนตกกนนะอ่าทางนี้จะท่วมเลยให้ไฟแดงนี่แหละให้ไฟแดงไปหาถึงบนเนินใกล้มาหายังไงหันชาติกันนะน้ำท่วมหนักเลยที่ไทยนี่นะก็เลยไปให้ห้องกลางเพิ่มขึ้นมามาให้ไฟแดงก็นี่อ่ะรถจะพึ่บเดี๋ยวบอกว่ามึ่บไหนตีแค่ตีบ้างก็หลายคนมาจากทุกทิศทุกทางแล้วก็มาบรรจุที่เส้นนี้เลย นี่รถติดนะบรรยากาศรถติดดูไฟแดงดอนหนุนนะหรือว่าไฟแดงไฟแดงมีรถสาใต้นะ มื่ไงนี้ที่นี่ก็ข้างหลังนี้ระเดงก็มป่นสามที่เที่ยวเลยทีทาง่า้ บก,อกนนบอมีเนาะทุกคนเนาะต้องลำบากมากที่เป็นลูกตวเนะครับน้อนไม่แดงนี่เอาไปเดียวหัวนะไปชื่อ,อะจะเป็นคิวรสสายใต้นะเดี๋ยวป้า,นนาที่ไปตอนนู้นเนาะนะครับผมบรรยากาศตามเส้นทางที่นี่ไปเนาะไปหา ด้านท่านหลักันเาละน,นี่กั่ไปนมาตอนนี้ก็รถจีดจิตดันมือเข้ากาันที่นะป้าเขาเท็นนี้ประมาณสามโมงครึ่งมาแล้วแม่งรู ติดุก yup. ึกเป็นหนยนโคตรติดเลยเพราะนี่มีกุกตัวแล้วมาทางบุรี้วยประมาณนี้เยอะมีที่กุกตัวลงไปท่าแม่นจะเป็นบ่อนะแดงเป็นองไม่อไหวไม้แกะสลักนะ่กาเป็นไม้ที่น้ำโข นี่จะเป็นคิวรถเมย์เก่าเนาะคิวรถเ,เมย์สายใต้เก่าน,น,นั่นส่วเนาะอยู่นี่เป็นปรับปรุงให้เป็นอหยียบนะพวกนี้ถุงห้ามห่าเนาะอิ่มสุกซุกี้อยนี่เป็นปรับปรุงเปลี่ยนแล้วโอ้หนี่ทันการณ์สมศิลป์กระชิ่ง การาข่าวดีคนอ่าวิวหมอ้อเนาะเบื้องฝ่ามือนี่ทุกคนวันนี้กัมาขายเครื่องขายอาหารที่นั่นขายฮาร์รสะดวกซื้อทีชีช้มีอะไรนี่นะเต็มวิวหมอ้อมีทุกอย่างเลอยู่ไงน,นะขายคำเนี่ยก็มี แต่ที่กประกาศรับสมัครางนานเกลื่อนเกลื่อนกันเลยเนาะตึกย่ง่ายทางหนาวนะุ่เป็น,ปนอะ่อนคงเฮียมบ้งครงเรียมลาดบุงไม่แน่ใจว่าจะตั้ง นี้ก็เป็นอานยืนในตองความนะครับมูลบ้านมีโคตรมีเยืนด่านมากครับงั้นก่ รนขี่หน่อยรถไทยอันนี้รถดูหลายนะทุกคนใครอยากซื้อรถดูเราลาไปส่นะฮะ วุ้แน่จะเมื่อปกติเพิ่งจะเปิดไปแล้วเดี๋ยวไม่นานลองที่มาดูนะ่อวพิพิธต์าวันท่านใช้สอนแล้วก็ทักไปขอวพิพธต์ันทานใชสอนานี่ก็จะเป็นห่อประตุมหลักห้า r ไม่เจอแมนบ้านท่าคำบเรือไม่แน่ใจว่าแถวที้บ้าน กันถึงดาดป้านนะของทุดนี่จะเป็นห้านอาหารเนาะวันค่าเข้าปีละร้อยเหรียญเขาต้อรีวิวมาใหาเข้า,ขา ข,บบข,ข,ขึ้นกับบ้านจอมมณีแน่นอนมันขวามือหอโอ้ขกับบ้านจอมมณีเนาะเน่น่อารเี้อารที่เรียกเป็นบ้านอางมเนี่ยยากเนาะคุ้กุ้นอยู่ได้มันโมน่ใจว่าบบชือบ้านเนานนะ ถนนเสาและห้างห้านที่เรียนมุกบิดเนาะน้นเป็นรถคานหนึ่ะ มานี่เห็นครับก็มาพนักง,งานไหว้ลายอยู่บนนี้ทไมไหลายวไหลได้ที่ไหนเะนาะอันนี้เป็นท่านอาจารย์นอยโยบาย นี่เป็นเส้นทางเลขที่3ยากาศแต่แกเดรุงโูปหรือว่าเป็นเก่งคือรถสต่ใต่ฮอดาดบวบนะจะประมาณนี้คนปัจจุบัน ใต้เหมืองปังแถวนี้กว่าจากไปแยงตัวนี้เนาะขี่ขึ้นไปะจะเป็นบ้านทัดหลวงมันมีนใต้เหมืองเน,นนะาะส่วนค่อยขึ้นไปเราจะเป็นตลาดคนทิ้งเลี้ยวกว่าไปนี่เป็นบ้านคนเขานุกคน hiệu quả các bạn ăn thôi cho nào và anh em cả... Hiện... chúc sức cả. น,นี่เป็นตลาดโขลกเองตลาดโขลกเงองขึ้นค่อยไปนี่ก็จะเป็นคาดหลวงนล้วนะคาหมาไม่แน่ใจว่าทิ่เที่ยวผ่านมาท่านจะเสียงลมมันจะดำกันนะเพราะามีอากาศกัแบบเย็นหนะักแต่ว่ามันลมเนาะ กองกท้อามานทักว่าัน้คิปวีดีโอนี้เราะจบคลิปตอนส่าจเรากันแวเวลักรีอนะแล้วเจอกันคิปหนานนี้ก็เป็นอ่านี้การตั้งแต่ ดงโดกเนาะหรือว่าสีแยกไฟแดงดงโดกตอนหนูนม,มาฮอตบ้านท่าหลวงเนาะบรรยากาศตามเส้นทางเลขที่ทนะีาานนะนะ่สามเนาะมาฮอตหน่อยประมาณนี้ทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย